ตำรวจไซเบอร์จับมือกสทช.เปิดยุทธการระเบิดสะพานโจรสกัดขบวนการคอลเซ็นเตอร์ชายแดนเมียนมา ตำรวจไซเบอร์และกสทช.ร่วมกับฝ่ายปกครอง ทหาร เปิดยุทธการระเบิดสะพานโจรที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ตามนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ โดยตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าและสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่อาจถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นำไปใช้หลอกลวงประชาชน การตรวจค้น 4 จุดเป้าหมายสำคัญได้แก่ วัดเจดีย์ 3 องค์ พบเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตต้องสงสัย ซอยพาณิชย์ 6 พบเสาส่งสัญญาณขนาดเล็ก หันหน้าไปยังเมียนมา บ้านต้องสงสัยคาดว่าใช้กระจายสัญญาณให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ จุดตรวจด่านชายแดน พบการลากสายไฟข้ามแดนไปยังเมืองพญาตองซู ซึ่งทั้งหมดอยู่ระหว่างการตรวจสอบและเตรียมดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้อง พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ระบุว่าการตรวจสอบพบการลักลอบใช้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตข้ามแดน
เพียงไม่กี่เมตรนะครับ แล้วก็มีการ หัน antenna นะครับเสาสัญญาณเครื่องกระจายสัญญาณเนี่ย ไปยังเขตประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ แล้วก็จุดนั้นเนี่ยใกล้กับ ที่ทำการคอลเซ็นเตอร์ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ มีที่ทำการคอลเซ็นเตอร์ หรือบ่อนออนไลน์นะครับ ซึ่งพวกนี้จะทำรวมกันอยู่แล้วนะครับ อยู่ในเขตประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ข้างหลังผมเอง มีแค่แนวกำแพงกั้นแล้วก็ทำติดกับกำแพงเลยนะครับ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เตรียมระงับการส่งสัญญาณ พร้อมดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง เพื่อปิดช่องทางการสื่อสารของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ลดความเสียหายของประชาชนไทย หากพบการกระทำผิดเพิ่มเติม จะใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสกัดกั้นเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติให้หมดไป